Three, two, one.
พื้นฐานเดิมของคุณก๊อปแก๊ปก่อนเสริมจมูก ช่วงสันจมูกพอเห็นมิติอยู่บ้าง แต่รูปทรงโดยรวมยังไม่ละมุนเท่าที่ควร เพราะช่วงหัวตายังขาดมิติ ปลายจมูกมีเนื้อค่อนข้างหนา คุณหมอตุ๊กช่วยปรับเพิ่มมิติให้ช่วงหัวตามีความเด่นชัด และรับกับสันจมูกอย่างละมุนพอดี ด้วยปลายจมูกที่มีเนื้อค่อนข้างหนา เทคนิค Mor-recon จะทลายข้อจำกัดนี้ได้ดีกว่า เพราะสามารถเข้าไปปรับแต่งกระดูกกั้นกลางจมูกนำมาตั้งฐานใหม่ที่ขาจมูก และนำกระดูกอ่อนหลังหูมาวางบนฐานอีกชั้นแทนซิลิโคนทำให้ได้ความพุ่งที่มากขึ้น และได้ความสบายใจแบบยาวๆ เพราะปลายจมูกไร้ซิลิโคนนะคะทำให้โดยรวมจมูกมีมิติที่ชัดเจนมากขึ้นแบบพอดี ดูไม่โป๊ะ ช่วยเติมเต็มให้ใบหน้าคุณก๊อปแก๊ปมีมิติ ได้ลุคดูอินเตอร์ขึ้นอีกด้วยนะคะ
Three, two, one.